สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับทางช่องพระบ้านมงคลชีวิต EP ที่ 265 ค่ะ พี่ๆกำลังรับชมช่องพระบ้านมงคลชีวิต EP ที่ 265 กันนะคะ วันนี้หนูมีพระบ้านพระเก่าเก็บแท้ๆเดิมๆมาแบ่งปันให้กับพี่ๆได้รับชมกันทั้งหมด 27 รายการค่ะ หากวันนี้นะคะท่านใดสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหนให้พี่ๆแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ น้องจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะ ยกตัวอย่างค่ะ อย่างเช่นรายการที่ 9 วันนี้นะคะ เป็นพญาเต่าเรือนนะคะ หลวงพ่อหลิวนะคะพี่ๆวัดไร่แตงทองจังหวัดนครปฐมค่ะ องค์นี้นะคะเป็นรุ่นปลดหนี้นะคะ เนี่ยค่ะมุมด้านขวาตรงนี้นะคะ จะเขียนชื่อรุ่นไว้นะคะ รุ่น ปลดหนี้หลวงพ่อหลิววัดไร่แตงทองค่ะ องค์นี้พร้อมเลี่ยมกรอบให้กับพี่ๆเลยนะคะ หรือท่านใดนะคะจะสนใจนะคะ หมายเลขที่ 13 ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระซุ้มกอเนื้อดินเผานี่ยอดนิยมนะคะพี่ๆองค์สภาพสวยสมบูรณ์ 100% นะคะ วันนี้ได้รับองค์พระพร้อมกรอบเลี่ยมเลยนะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันมีเพียงแค่1องค์เท่านั้น ท่านใดได้องค์ไหนไปในวันนี้น้องขอแสดงความยินดีล่วงหน้านะคะ หรือท่านใดนะคะจะสนใจหมายเลขที่ 20 ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญรุ่นสร้างบารมีนะคะ พระอาจารย์คูณปริสุทโธวัดบ้านไร่นะคะเหรียญปี 19 ค่ะพี่ๆเนื้อทองแดงนะคะ งดงามมากๆค่ะ มียันมีโค้ดนะคะ วันนี้อยู่รอรับชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ไม่ควรปล่อยให้หลุดไม่พลาดนะคะ หรือท่านใดจะสนใจนะคะ หมายเลขที่ 21 นะคะ เป็นพระปิดตายันยุ่งนะคะ ของหลวงปู่เอี่ยมค่ะ 23 ก็เป็นเหรียญกลมนะคะ ของหลวงปู่โต๊ะค่ะ หมายเลข 27 วันนี้นะคะพี่ๆรายการสุดท้ายนะคะ วันนี้เป็นมีดหมอนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ วันนี้นะคะไม่พลาดนะคะพี่สนใจรายการไหน ให้แจ้งปิดเป็นหมายเลขแล้วก็สายด่วนสายตรงเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 0891927153 0891927153 จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาเริ่มรับชมกันที่หมายเลข1ค่ะ รายการที่ 1 วันนี้นะคะ คุณท่านขอเปิดด้วยนะคะ เป็นพระสมเด็จวัดระฆังโฆสิตารามค่ะกทมนะคะ เป็นพิมพ์เกศบัวตูมนะคะ ประเภทเป็นชุดเบญจภาคีนะคะ งานประกวดปี 56 นะคะพี่ๆสวยสมกับได้รับรางวัลแน่นอนค่ะ รายการที่ 554 นะคะ งานประกวดปี 56 มีตราสัญลักษณ์นะคะ พี่สวยสมกับได้รับรางวัลแน่นอนค่ะ องค์นี้นะคะ พี่ๆนะคะจะได้รับองค์พระพร้อมใบประกาศไปค่ะ ในการประกวดนะคะ พระเครื่องพระบูชาและเหรียญคณาจารย์ทั่วประเทศนะคะ ท่านได้รับรายการนี้พิมพ์เกศบัวตูมน้องปล่อยให้ที่ 650 บาทค่ะ 650 บาทเท่านั้นเลยนะคะ มารับชมองค์พระไปพร้อมๆกันค่ะ ถ่ายจากกล้องสดเลยนะคะ ไม่ควรพลาดนะคะพี่เป็นพิมพ์เกศบัวตูมนะคะ ท่านใดที่ยังไม่มีพิมพ์เกศบัวตูมเก็บนะคะ วันนี้อยากให้มารับชมไปพร้อมๆกันค่ะ นี่ค่ะพี่ๆเซียนแรมนะคะ อกท่านเต็มเลยค่ะ เนื้อหามวลสารดีนะคะ ไม่มีหักซ่อมใดๆทั้งสิ้นนะคะพี่ฐานท่านเต็มเลยนะคะ ผิวพระท่านเก่าเดิมลายเส้นผิวนะคะ เดิมๆเลยนะคะพี่ๆถึงมือพี่ๆในสภาพองค์สวยสมบูรณ์ 100% แน่นอนค่ะ อยู่ในถุงซีลให้นะคะ ท่านใดสนใจโทรเข้ามาได้เลยนะคะ รายการนี้ค่ะหมายเลข1นะคะ พระสมเด็จปอยแบ่งปันให้ที่650 บาทเท่านั้นค่ะ ต่อมาค่ะ มากันที่หมายเลข2นะคะ รายการนี้เป็นพระสมเด็จเช่นกันนะคะพี่ๆเนี่ยค่ะท่านใดตามหาตามเก็บพระสมเด็จสวยๆสักรายการนะคะ องค์นี้นะคะ พร้อมเลี่ยมให้กับพี่ๆเลยนะคะ เป็นเลี่ยมกรอบฝังพลอยนะคะ แล้วก็ลงยาด้วยค่ะ เนี่ยค่ะยิ่งลงกล้องยิ่งเห็นเนื้อองค์พระสมเด็จชัดนะคะ สมเด็จเนื้อขาวกรุเดิมๆเลยนะคะ พี่เป็นพิมพ์ใหญ่ค่ะ องค์สภาพสวยสมบูรณ์ 100% นะคะ มาพร้อมเลี่ยมเลยค่ะ ด้านหลังด้านข้างนะคะ ท่านใดสนใจองค์นี้น้องปล่อยให้นะคะพี่450 บาทค่ะ 450 บาทนะคะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่3ค่ะ องค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่เช่นกันนะคะ ท่านใดเห็นแล้วถูกใจศรัทธาองค์ไหนนะคะพี่ๆรีบแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ ท่านใดไววันนี้ได้ของดีกลับบ้านไปแน่นอนค่ะ องค์นี้ก็จะพร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะคะพี่ได้ไปนะคะ บูชาขึ้นคอได้สวยๆเลยนะคะ อยากให้พี่ดูคราบไข่นะคะ เนื้อเก่าเดิมเลยนะคะ พร้อมเลี่ยมค่ะ เก็บดูแลรักษาอย่างดีเลยพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ พี่ๆได้รับองค์พระไปค่ะ พร้อมห่วงๆเลยปล่อยเลยนะคะ450 บาทค่ะ 450 บาทนะคะ วันนี้ไม่รอช้านะคะพี่ๆด้านหลังก็องค์สภาพสวยสมบูรณ์นะคะ ด้านหลังไม่บิ่นไม่แตกหักใดๆเลยนะคะ ต่อมาเป็นหมายเลขที่4ค่ะ องค์นี้นะคะเป็นพระปิดตาจัมโบ้ของหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีเป็นจัมโบ้รุ่นแรกนะคะ พร้อมเลี่ยมค่ะ เป็นเลี่ยมกันน้ำนะคะพี่ๆเก็บได้ยาวๆกันเลยนะคะ องค์นี้ค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นหลังยันตรีนะคะ วัดประดู่ชิมพีหลังยันตรีหลวงปู่โตค่ะ องค์นี้น้องปล่อยให้นะคะ450 บาทเท่านั้นค่ะ450 บาทนะคะ ต่อมาเป็นหมายเลข5ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระร่วงรางปืนกรุสุโขทัยนะคะพี่ๆหน้าตาองค์พระท่านยังชัดนะคะ องค์นี้น่าจะเป็น เนื้อสำริดเงินนะคะ นี่ค่ะเป็นพระร่วงรางปืนค่ะ ท่านใดรับองค์นี้ปล่อยเลยที่450 บาทค่ะ450 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ด้านหลังให้พี่ดูนะคะ เป็นรางปืนนะคะ ความหมายรุ่งโรจน์นะคะ พระร่วงรายการนี้กรุสุโขทัยท่านใดนะคะ ชอบสายกรุเดิมๆค่ะ พระร่วงรายการนี้น่าเก็บนะคะ450 บาทค่ะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่6นะคะ รายการนี้ค่ะพี่ๆองค์นี้เป็นพระกุเช่นกันนะคะ เป็นเนื้อสำริดเงินสนิมแดงนะคะพี่ๆดูค่ะ องค์นี้พร้อมเลี่ยมเลยนะคะ องค์นี้น้องไม่ทราบพิมพ์ที่แน่ชัดนะคะแต่เป็นพระกุนะคะเนื้อสำริดเงินสนิมแดงค่ะพี่ดูเนื้อองค์พระท่าน ชัดๆนะคะ องค์สวยมากๆเลยนะคะเนื้อพระท่านเก่าเดิมมาพร้อมเลี่ยมค่ะท่านได้รับนะคะ450 บาทค่ะ450 บาทเท่านั้นนะคะพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ ต่อมาเป็นหมายเลขที่7ค่ะองค์นี้นะคะพี่ๆเป็นพระพุทธชินราชนะคะ องค์นี้เป็นพิมพ์แต่งนะคะพี่ๆพระพุทธชินราชพิมพ์แต่งนะคะ นี่ค่ะสวยมากๆค่ะ มีคราบทององค์ลงรักปิดทองเดิมๆนะคะพี่ๆดูค่ะ พระพุทธชินราชพิมพ์แต่งนะคะคิ้วโค้งค่ะพี่ๆคิ้วโค้งทั้งสองข้างงดงามเลยนะคะ นี่ค่ะ จมูกปากเห็นชัดนะคะเสียนแรมค่ะเป็นพิมพ์แต่งงดงามเลยนะคะชินราชรายการนี้เดี๋ยวน้องขอให้ดูใต้ฐานกันนะคะ ใต้ฐานนะคะมีคราบทององค์ลงรักปิดทองนะคะ ท่านใดรับนะคะรายการนี้หมายเลข7นะคะขอปล่อยแบ่งปันให้ที่450 บาทเท่านั้นค่ะ450 บาทนะคะ ต่อมาเป็นหมายเลขที่8ค่ะองค์นี้เป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านนะคะพี่ๆเนี่ยค่ะดูนะคะมีคราบไข่ขึ้นตามซอกองค์พระเลยนะคะเป็นฐานดอกบัว2ชั้นค่ะดอกบัวเต็มทุกเม็ดเลยนะคะ เป็นพระเนื้อว่านหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ท่านใดสายหลวงพ่อทวดองค์นี้ต้องปล่อยให้450 บาทค่ะ450 บาทนะคะด้านหลังนะคะพี่พร้อมกล่องเลยนะคะนำไปเลี่ยมใส่กรอบกันได้นะคะ องค์นี้ปล่อยให้เลย450 บาทค่ะต่อมาค่ะเป็นหมายเลข9ค่ะองค์นี้นะคะเป็นองค์พญาเต่าเรือนหลวงพ่อหลิววัดไร่แตงทองรุ่นนี้รุ่นปลดหนี้นะคะพี่ๆสวยมากๆเลยค่ะพี่ๆดูเนื้อนะคะรอยจานยันอักขระท่านเต็มค่ะ ใต้ท้องพญาเต่าเรือนก็ยันเต็มนะพี่พร้อมเลี่ยมค่ะดูนะคะเลี่ยมกรอบพร้อมห่วงค่ะ ใต้ฐานนะคะท่านใดรับองค์นี้นะคะน้องปล่อยให้นะคะ550 บาทเท่านั้นค่ะ550 บาทนะคะต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่9หมายเลขที่10นะคะรายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะคะอายุท่าน77ปีค่ะ เหรียญพ่อคงนะคะเลี่ยมกรอบให้เลยนะคะวันนี้ได้รับเหรียญไม่พอพร้อมเลี่ยมค่ะพี่ๆได้ไปบูชาขึ้นคอได้สวยๆเลยนะคะหน้าตาเหรียญหลวงพ่อคงท่านชัดด้วยพี่ดูลายเส้นตรงหน้าผากเรียงกันเลยนะคะดวงตาจมูกใบหูนะคะพี่จมูกไม่บี้นะคะ นี่ค่ะเหรียญราบผลพูนทวีนะคะแบ่งปันให้ที่550 บาทค่ะ ด้านหลังนะคะเหรียญราพลภูนทวีสิทธิ์สร้างบูชาพระคุณของหลวงพ่อค่ะ550 บาทนะคะต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่11ค่ะรายการนี้นะคะพี่ๆเป็นแหวนนะคะหัวแหวนจะเป็นรูปทรงรีนะคะหรือรูปไข่นะคะเป็นของพระพุทธโสธรนะคะพี่ฝั่งพลอยล้อมรอบเลยนะคะทรงรีงดงามค่ะ ไซส์นี้เป็นไซส์9นะคะพี่ไซส์9นะคะขออนุญาตขึ้นมือให้กับพี่ๆได้ชมกันค่ะท่านใดสนใจแหวนหลวงพ่อโสธรวงดีรายการนี้น้องปล่อยให้นะคะหัวแหวนงดงามค่ะพี่450 บาทเท่านั้นค่ะ450 บาทนะคะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่12ค่ะรายการนี้นะคะเป็นหัวแหวนเช่นกันนะคะของหลวงพ่อโสธรค่ะกรมตำรวจนะคะพี่ หัวแหวนจะเป็นกรมตำรวจนะคะ80 ปีค่ะหลวงพ่อโสธรเช่นกันนะคะ สวยมากๆเลยนะคะทรงนี้นะคะไซส์แหวนไซส์9เช่นกันนะคะไซส์แหวนไซส์9เช่นกันค่ะ รายการวงนี้นะคะแบ่งปันให้ที่450 บาทเท่านั้นเลยนะคะ450 บาทเท่านั้นค่ะหลวงพ่อโสธรวันนี้มีมา2วงเท่านั้นนะคะปิดให้ทันกันนะคะพี่ท่านใดที่ไม่ทันใน EP ก่อนๆนะคะเหลือ2วงสุดท้ายแล้วนะคะของหลวงพ่อโสธรค่ะปล่อยให้นะคะที่4วงละ450 บาทเท่านั้นเลยนะคะพี่ต่อมาเป็นหมายเลขที่13ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระซุ้มกอค่ะอยู่ในชุดเบญจภาคีด้วยนะคะเนื้อดินเผายอดนิยมค่ะพี่ พระซุ้มกอนะคะลายกระหนกข้างท่านชัดอยู่นะคะพี่ด้านหลังค่ะนี่ค่ะองค์สภาพสวยสมบูรณ์นะคะมาพร้อมเลี่ยมเลยนะพี่แบ่งปันให้ที่550 บาทค่ะ พระซุ้มกอรายการนี้นะคะ550 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ปิดให้ทันกันนะคะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่14ค่ะรายการนี้นะคะองค์นี้น่าจะเป็นพระเปิมนะคะกรุวัดมหาวันลำพูนนะคะพี่ นี่ค่ะด้านหลังก็จะใบโพท่านชัดนะคะกิ่งก้านใบโพชัดเลยนะคะเนื้อดินเผายอดนิยมค่ะ พระเปิมเก็บแทนพระรอดพระคงได้นะคะพี่ พระเปิมองค์นี้ก็สวยงดงามมาพร้อมนะคะเลี่ยมค่ะด้านข้างก็จะเป็นเลี่ยมกรอบลงยาสีแดงเลยนะคะ ท่านใดรับองค์นี้พระเปิมนะคะน้องปล่อยให้ที่550 บาทค่ะ550 บาทเท่านั้นเก็บแทนพระรอดพระคงได้นะคะ550 บาทเท่านั้นค่ะต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่15ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นหลวงพ่อเงินบางคลานจังหวัดพิจิตรนะคะเป็นองค์หล่อโบราณท่านนะคะใต้ฐานค่ะพี่เหมือนจะ ตรงใต้ฐานเหมือนจะเป็นนาคนะคะนี่ค่ะใต้ฐานเป็นนาคหลวงพ่อเงินบางคลานพิจิตรท่านใดสนใจน้องปล่อยให้ที่400 บาทค่ะ400 บาทเท่านั้นเลยนะคะสำหรับหมายเลข15นะคะ นะคะดูนะคะฐานนะคะก็จะเหมือนจะเป็นนาคนะคะ นี่ค่ะหลวงพ่อเงินบางคลานพิจิตรค่ะพิมพ์นี้เป็นพิมพ์นิยมนะคะ พอเงินท่านใดสนใจวันนี้ปล่อยให้400 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ต่อมาเป็นหมายเลขที่16ค่ะรายการนี้เป็นล็อกเก็ตของหลวงพ่อแดงค่ะพี่ๆแบ่งปันให้นะคะที่400 บาทค่ะ400 บาทนะคะล็อกเก็ตของหลวงพ่อแดงค่ะ ด้านหลังนะคะก็จะเป็นยันอักขระท่านนะคะ ท่านใดสนใจหลายองค์หลายรายการอย่างไรโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้นะคะแม่ค้าใจดีคุยง่ายค่ะสนใจหลายองค์นะคะปอแบ่งปันให้นะคะพี่มีราคาพิเศษ มีส่วนลดแบ่งปันให้แน่นอนค่ะจะได้เป็นลูกค้าประจำกันนะคะ ต่อมาเป็นหมายเลขที่17ค่ะ รายการนี้นะคะพี่ๆเป็นแพะนะคะเป็นสายเครื่องรางค่ะองค์นี้น่าจะเป็นของหลวงปู่ทิมนะคะแพะของหลวงปู่ทิมด้านหลังพี่ดูค่ะมีคราบทององค์ลงรักปิดทองเดิมๆเลยนะคะ น่าจะเป็นแพะของหลวงปู่ทิมนะคะ อยู่ในเลี่ยมค่ะท่านได้รับน้องปล่อยให้400 บาทเท่านั้นค่ะ400 บาทเท่านั้นเลยนะคะพี่ๆหลวงปู่ทิมนะคะ ต่อมาเป็นหมายเลขที่18ค่ะรายการนี้นะคะเป็นพระนางพญาพิมพ์เขาโค้งจังหวัดพิษณุโลกค่ะองค์นี้พร้อมกรอบเลี่ยมเงินเก่าเลยนะคะเนื้อดินเผายอดนิยมค่ะพี่ๆพระนางพญาพิมพ์เขาโค้งจังหวัดพิษณุโลกนะคะ เนื้อท่านสวยงดงามมาพร้อมเลี่ยมกรอบเงินเก่าเลยนะคะ ท่านใดรับองค์นี้น้องปล่อยให้นะคะพี่ๆที่400 บาทเท่านั้นค่ะ400 บาทเท่านั้นนะคะต่อมาเป็นหมายเลขที่19ค่ะรายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่หมุนทิติสีโรนะคะ องค์นี้พร้อมเลี่ยมค่ะแบ่งปันให้400 บาทเท่านั้นค่ะ400 บาทนะคะ ด้านหลังค่ะวัดบ้านจานตำบลจานอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษนะคะถุงเงินถุงทองนะคะพี่หลวงปู่หมุนวัดบ้านจานรายการนี้ปล่อยให้400 บาทเท่านั้นค่ะ ต่อมาเป็นหมายเลขที่20ค่ะรายการนี้นะคะเป็นเหรียญรุ่นสร้างบารมีพระอาจารย์คูณปริสุทธโธนะคะวัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาเหรียญปี19เนื้อทองแดงค่ะท่านจะได้รับพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ1เหรียญเท่านั้นนะคะพี่ๆเนี่ยค่ะเหรียญหลวงพ่อดูพ่อคูณนะคะ ตัวหนังสืออักขระท่านชัดพี่ๆดูนะคะใต้ฐานก็จะมียันค่ะ เนี่ยค่ะลายเส้นคมงดงามสละสลวยเลยนะคะพร้อมหัวห่วงค่ะ หน้าตาหลวงพ่อคูณนะคะท่านได้รับเหรียญนี้แบ่งปันให้ที่500 บาทเท่านั้นเลยนะคะ500 บาทพร้อมส่งค่ะ นี่ค่ะด้านหลังนะคะก็จะเป็นวัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมา รุ่นสร้างบารมีปี19ค่ะ เหรียญนี้นะคะ500 บาทเท่านั้นค่ะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่21ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระปิดตานะคะ เนื้อเมฆพัดนะคะพี่ปิดตาของหลวงปู่เอี่ยมเนื้อเมฆพัดค่ะพร้อมเลี่ยมเลยนะคะนี่ค่ะด้านหลังก็จะเป็นหลังยันยุ่งนะคะ ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมหลังยันยุ่งค่ะเนื้อเมฆพัดค่ะพี่ๆพร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะคะท่านใดรับรายการนี้น้องปล่อยให้450 บาทค่ะ450 บาทนะคะต่อมาเป็นหมายเลขที่22ค่ะพี่ๆรายการนี้เป็นเครื่องรางนะคะเป็นนาฬิกาค่ะท่านใดที่สะสมของเก่าของโบราณหรือชอบนะคะนาฬิกานะคะพี่ๆเนี่ยค่ะพร้อมสร้อยเลยนะคะ มาดูด้านหน้ากันค่ะก็จะบอกเวลาได้เลยนะคะพี่ๆตั้งได้นะคะนาฬิกาเดินนะคะ นี่ค่ะ เวลาพี่ๆเปิดนะคะให้กดตรงหัวตรงนี้นะคะ นาฬิกาก็จะเปิดมานะคะ เวลาพี่ๆตั้งเวลาให้ดึงสลักตรงสีขาวออกก่อนนะคะเวลาพี่ๆตั้งเวลาให้ดึงสลักสีขาวออกค่ะ สวยมากๆเลยนะคะเครื่องรางนะคะนาฬิกาค่ะ ขออนุญาตนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวให้ดูด้านหลังกันนะคะ เส้นนี้นะคะท่านใดสนใจนะคะต้องขอปล่อยให้ที่450 บาทค่ะ450 บาทนะคะเวลาเปิดนะคะให้กดปุ่มด้านบนตรงนี้นะคะ450 บาทเท่านั้นเลยนะคะพี่ๆปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะขออนุญาตนะคะ สนใจรายการไหนโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะ รายการไหนยังอยู่พร้อมปิดการขายให้ทันทีค่ะ ต่อมานะคะเป็นหมายเลขที่23ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญกลมพระครูวิริยกิติหรือหลวงปู่โตะนะคะเหรียญปี12ค่ะพี่ๆสวยมากๆค่ะเหรียญกลมใหญ่นะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบเงินเก่าเลยนะคะ นี่ค่ะมีรอยจานนะคะพี่ยันอักขระท่านชัดดูได้ด้วยตาเปล่าเลยนะคะเหรียญปุโตะค่ะเหรียญกลมท่านนะคะดวงตาใบหูท่านชัดค่ะไม่ว่าจะดูมุมไหนเหรียญสวยมากๆเลยนะคะพี่ๆนี่ค่ะรอยจานท่านเต็มเหรียญปี12นะคะ ด้านหลังค่ะท่านใดสนใจรายการนี้นะคะวันนี้ปล่อยให้เลยนะคะ ที่500 บาทเท่านั้นค่ะ500 บาทเท่านั้นนะคะเหรียญหลวงปู่โตะนะคะเหรียญกลมนะคะท่านใดนะคะสายหลวงปู่โตะค่ะ องค์นี้เก็บได้เก็บนะคะปี12 500 บาทเท่านั้นค่ะต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่24ค่ะรายการนี้นะคะเป็นพระสมเด็จนะคะ ของหลวงพ่อภูนะคะพี่สมเด็จของหลวงพ่อภูนะคะพร้อมเลี่ยมเลยค่ะ พระสมเด็จของหลวงพ่อภูรายการนี้นะคะ ท่านได้รับนะคะ เป็นพระเนื้อผงค่ะ แบ่งปันให้ที่400 บาทค่ะ400 บาทพร้อมส่งนะคะ ต่อมาเป็นหมายเลขที่ 25 ค่ะ องค์นี้นะคะเป็นพระสมเด็จนะคะหยกมณีแดงนะคะ เป็นพระสมเด็จสายวังหน้าค่ะพี่องค์ลงรักปิดทององค์เต็มเลยนะคะ พระสมเด็จสายวังหน้าค่ะ เป็นหยกมณีแดงนะคะ ท่านได้รับแบ่งปันให้ที่400 บาทค่ะ400 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับรายการนี้นะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ400 บาทเท่านั้นค่ะพี่สายวังหน้านะคะ สมเด็จเนื้ออาหยกมณีแดงนะคะ คราบทององค์ลงรักปิดทองเต็มค่ะ พร้อมเลี่ยมเลยนะคะ400 บาทค่ะ ต่อมาเป็นหมายเลขที่ 26 ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะคะ ฝังหมุดทองนะคะพี่ๆปิดตาหลวงปู่เอี่ยมค่ะ นี่ค่ะฝังหมุดทองนะคะ7 ดอกนะคะพี่ๆด้านหน้า7 ดอกนะคะ มาพร้อมเลี่ยมค่ะ ด้านหลังนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ขอปล่อยให้ที่450 บาทค่ะ450 บาทเท่านั้นนะคะ ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะคะ วัดสะพานสูงนนทบุรีค่ะ450 บาทนะคะ ต่อมาเป็นหมายเลขที่ 27 ค่ะ รายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ พี่ๆขอปิดท้ายด้วยมีดเล่มนี้นะคะ ตรงนี้นะคะพี่จะเป็นไม้นะคะ สังเกตค่ะตรงไม้นี้นะคะ จะเห็นรอยจานนะคะ เป็นจานมือนะคะ ยันอักขระท่านชัดแล้วก็พันด้วยเชือกนะคะ นี่ค่ะ รอยจานท่านชัดเลยนะคะ ตรงใบปอกมีดนะคะพี่ๆแล้วก็ตรงด้ามจับนะคะ ก็จะมีสายสิญจน์มีผ้ายันแล้วก็ถักเชือกพันไว้นะคะ ขออนุญาตเปิดให้ชมกันค่ะ เล่มนี้นะคะพี่ๆน้องไม่แน่ใจว่าเป็นของหลวงพ่ออะไรนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นของท่านอาจารย์ทิมหรือเปล่านะคะ เนี่ยค่ะ ตรงใบมีดนะคะ ก็จะมี รอยจานนะคะพี่ๆ นี่ค่ะรอยจานยันใบมีดนะคะ จานงามค่ะ งดงามค่ะ เล่มนี้ท่านได้รับนะคะ น้องปล่อยให้นะคะพี่ที่600 บาทเท่านั้นค่ะ600 บาทเท่านั้นนะคะ เล่มใหญ่แบบนี้เลยนะคะ พี่รอยจานยันท่านเต็มค่ะ วันนี้ปล่อยแบ่งปันกันไปให้ท่านได้เช่าบูชาได้เก็บกันนะคะ รายการสุดท้ายวันนี้ค่ะ ท่านใดอยู่รับชมนะคะ น้องขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ รายการนี้เล่มใดท่านรับนะคะ600 บาทเท่านั้นเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องปัญญา หากท่านรับชมคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะ วันนี้สนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหนให้พี่ๆแจ้งปิดเป็นหมายเลข แล้วก็สายด่วนสายตรงเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 0891927153 0891927153 จะส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทาง ส่งฟรีครบทุกบ้านเลยนะคะ ท่านใดได้องค์ไหนไปในวันนี้น้องขอแสดงความยินดีล่วงหน้าให้กับพี่ๆทุกท่านนะคะ ท่านใดมีบ้านเขียวสามารถ add ID เข้ามาตามนี้ได้เลยค่ะ น้องลงคลิปทุกๆวันนะคะ จะส่งคลิปให้พี่รับชมในไลน์นะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดใน EP ต่อๆไปค่ะ โทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ